ก็โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะผมก็อยู่ผมช่อง Channel The War C เช่นเคยนะครับ ก็อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเนาะ วันนี้นะครับก็จะพามาดู สแมัชนะครับผมก็เป็นการที่ต้องได้รีวิวของใหม่นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งซื้อกับน้องนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ให้เงินไปนะครับ ก็ เราไปดูกันเลยดีกว่านะว่าเป็นอะไรนะครับผมเนาะแต่ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆรีวิวไปทีละชิ้นนะว่ารถสแมัชตอนนี้เพิ่มเติมอะไรไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับสแมัชนะครับผม เนาะสแมัชแต่ว่าปั้นเป็น ไฟเบอร์ของเวฟ110นะครับเนาะเพราะสแมัชก็110เหมือนกันนะครับ ก็จะพามาดูชิ้นใหม่นะครับ เห็นอยู่ตรงข้างล่างไหมครับ อันนี้จะเป็นท่อนะครับ ท่อของเวฟ110นะครับผม เนาะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ซื้อต่อน้องมาในราคา200 บาทนะครับผม200นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นของเก่าของผมนะครับ ก็ นะครับ ก็วันนั้นก็เอาไปชนนะครับ ก็เป็นรอยตำหนิบุบนะครับผมเนาะ บุบนะครับ แต่ก็อยากจะมาใช้ต่อนะครับ เพราะว่า safety ท่อไว้นิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันช่วยผมได้จริงๆนะครับ อันนี้ครับที่มันใส่ได้ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือว่า นะครับมันใส่สแมัชได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมไปเช็คดูนะ เวฟ110นะครับผมต้องเป็นตัวแรกนะครับ หรือตัว2ก็ได้นะครับ ถ้าตัว2เนี่ยจะใส่ได้นะครับ ใส่ของสแมัชได้นะครับ นี่นะ มันเป็นงอไปอย่างนี้นะครับ เนาะงอต่อเข้ากับเครื่อง นะครับ ส่วน อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะมาบอกเรื่องอะไหล่นะครับผมอะไหล่ของเครื่องยนต์ที่พังไป2ชิ้นนะครับ ได้สั่งเรียบร้อยนะครับ ราคา200นะครับผม แต่นี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปซื้ออะไหล่ด้วยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายต่อจากคลิปพรุ่งนี้ไปนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสแมัชนะครับผม แต่ว่าแปลงเป็นไฟเบอร์ของเวฟ110นะครับ หลังจาก3 part มาเนี่ยผมแปลงนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายเลย คือก็ไม่อยากให้คนดูรอดูนานนะครับ ก็ ทั้งต้องเจาะนะครับผมเจาะเพราะว่าน็อตมันไม่ตรงกันนะครับน็อต3ส่วนนี้นะครับ ไม่ตรงกันก็ต้องเจาะนะครับ ไฟเบอร์นะครับพูดผิดนะครับไฟเบอร์มันจะเอียงขึ้นไปนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่จะทำ ไฟเบอร์มาใส่สแมัชนะครับผมก็อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่ารูมันไม่ตรงกันนะครับ มันต้องใช้สายรัดนะครับผม เนาะ อันนี้ก็ไล่ไปได้หนึ่งละแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องทำสีใหม่นะครับ ทุกชิ้นเนี่ยเป็นของน้องผมหมดนะครับผมขอน้องหมดนะครับน้องชายหมด นะครับ ก็จบด้วยซื้อดอกไม้มาไหว้ แม่ยานางรถหน่อยนะครับเนาะให้เขาได้คุ้มครองเรานะครับ เวลาเราออกไปทริปหรือออกไปทางไกลนะครับผม เนาะ นี่นะครับก็ตอนนี้ก็โลมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็เหลือแค่เปลี่ยนนี้นะครับเปลี่ยนโลเก่านะ อันนี้เป็นโลทองนะครับเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็ ขอน้องมาเหมือนกันนะเพราะว่าน้องจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เนาะ นี่นะครับ ยังอยู่นะครับผมน็อตก็เพิ่งไปซื้อมานะครับ เนาะ ถามว่าพี่ไปซื้อมาแล้วเหรอซื้อมาแล้วนะครับน็อตตัวนี้นะครับ ซื้อน็อตตัวใหม่มา2ตัวนะครับตัวละ5 บาทนะครับผมเนาะ ซื้อมา2ตัวนะครับน็อตตัวนึงมันหักนะครับก็เลยต้องซื้อตัวใหม่มาส่วนตัวนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับ200เองนะครับ ของสแมัชนะครับเพราะมันสึกมันไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้วนะครับมันสึกหรอละ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เนาะ ก็ฝานี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะฝามันยังได้อยู่นะครับ ก็ถามว่าพี่จะเอาให้สุดเลยเหรอสุดแน่นอนครับเพราะว่าผมอะเคยใส่คาบูเคเลียมนะครับ รถก็ถามว่าวิ่งออกดีไหมก็ดีนะไม่กินน้ำมันด้วยนะครับแต่ว่ากินน้อยนะครับแต่ถามว่าไปทางไกลอะมันกินเยอะไหมเยอะนะครับ แต่ผมจะลองมาใส่อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้จะบอก เลยเนาะคนดูไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอว่าพี่จะเซอร์ไพรส์หรืออะไรนะครับ จะบอกคนดูว่าพี่จะซื้อคาบูแดดมาลองใส่ดูนะครับแต่ว่าเป็นมือสองนะครับซื้อต่อเพื่อนนะครับผมเป็นเพื่อนของน้องอีกทีเนาะ ส่วนกล่องไฟนะครับใช้กล่องเดิมนะเป็นกล่องของสแมัชนะครับสแมัช110เนาะ ก็อยากจะใช้เป็นของเดิมอยู่นะครับ ส่วนท่อก็เป็นใบใหม่นะครับซึ่งผมไม่เคยใส่ของเวฟ110เลยนะครับท่อตัวเนี้ยเพิ่งเอามาใส่ครั้งแรกนะครับตอนแรกผมคุยกับน้องคิดว่าจะใส่ไม่ได้นะครับ พอมาลองใส่เอาได้เฉยเลยนะฮะ ผมก็เลยตัดใจซื้อกับน้องเลยนะครับ น้องซื้อมาจากช่างประมาณ180นะครับผมแต่เอามาขายผมให้กำไรไปนิดนึงนะผมไป200 บาทนะครับเนาะ200นะครับให้ราคาไป200เนาะ นะครับเพราะว่าเป็นน้องเราก็ใจดีอะมาหมุนน็อตท่อให้เอาไม่ให้เราหมุนเนี่ยคือน้องก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะใส่ได้ไหมพอได้ปั๊บ น้องขายให้ทันทีเลยนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรถน้องอีกคันนึงนะครับเพราะน้องกำลังจะเปลี่ยนโฉมนะผมกำลังจะ up step เครื่องใหม่นะครับ รถของน้องจะเป็นสแมัชนะผมไม่ใช่สแมัชสิเป็นเวฟ110นะครับ เนาะ อันนั้นจะเป็นตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นที่สตาร์ทเท้าอยู่นะครับส่วนตัว2จะเป็นสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ ก็ดูๆนะครับ นี่ ท่อหนู <laughs> แต่ก่อนน้องผมเคยใส่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่นะครับ แต่ก่อนเคยใส่ M นะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่ละ ท่อหนูขายไปละ ท่อหนูลำลูกกา <laughs> นะครับ ท่อสำนักที่ผมเคารพเลย แต่ก่อนเคยใส่นะครับ ลั่นด้วยนะ แต่ก็ ใบนี้มันจะลั่นกว่า อันเนี้ยลั่นสุดๆนะครับผม ดูดิ เขม่าไม่มีเลย ถ้าใครไม่เคยใส่สแมัชลองมาใส่ดูนะครับ เนาะ ลองใส่แล้วลองแกะเขม่าออกให้หมดดูนะ โคตรแสบหูอะเอาง่ายล่อตีนได้เลยอะ <laughs> ขอพูดหยาบนิดนึงนะ ก็อย่าลืมนะครับ อายุต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปนะครับ ต้องให้มีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ หรือว่าคอยสอนคอยอะไรนะครับ ผมว่าอันไหนสิ่งดีอันไหนสิ่งไม่ดีนะครับ เนาะ ส่วนคลิปของผมเนี่ยอาจจะมีคำหยาบหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์ได้ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าอยากให้พี่ แต่งสแมัชยังไงนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่าท่อมันจะลั่นไหมนะครับ เพราะว่า ไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับ ยืดหยุ่นได้ปกติเลยนะครับ มันจะอยู่ประมาณเนี้ยพอดีเป๊ะนะครับ เนี่ยจะอยู่เงี้ย ประมาณนี้พอดีนะครับ ก็ถือว่าดี เนาะ ก็ดูเอานะครับ นี่นะ เข็มไม้ยังใช้เป็นของสแมัชอยู่นะครับ อันนี้ไม่รู้จะหมกลูกอะไรนะครับ แต่ก็ย้ำไปก่อนนะครับว่าเป็นอันนี้เป็นลูก6นะครับผม6เฉยๆนะ แต่ไม่บอกนะครับผมว่าใส่ไม่หรือไม่ใส่นะครับ ใส่ชักหรือไม่ใส่ชักเคยไปทายเอาเองนะครับ แล้วก็ถ้าจะมาท้าพี่ไม่รับคำท้าใครทั้งนั้นนะครับ พี่ไม่ใช่คนถนนนะครับ สนามนะครับ เนาะ ถนนมันอันตรายนะครับ เนาะ พี่ไม่เอาดีกว่านะครับ ไม่เล่นถนนนะครับ พี่เปลี่ยนไปสนามแล้วนะ นี่นะ ถามว่าอันนี้พี่แต่งแบบขี่เล่นหรือไง ก็เน้นขี่เล่นด้วยนะครับ แล้วก็เน้นแรงด้วยเนาะ ซึ่งท่อสแมัชนะครับผมพี่ได้ขายทิ้งไปแล้วนะครับ ท่อผ่านะครับ เหมือนกัน แต่พี่อยากได้อันนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าไหนๆไฟเบอร์มันก็เป็นของ110แล้วอะก็จัดไปอีกสักชุดหนึ่งนะ เป็นท่อนะครับผม นี่ ก็เหลือแค่เอาสายรัดมารัดตรงนี้นะครับ ให้มันบีบเข้ากันนะครับ ส่วนเข็มไม้นี่ก็หาเหล็กรูนะครับมาใส่เนาะ แต่อยู่นี้ก็เท่ดีนะครับ <laughs> เหมือนรถยนต์ดี ก็จะดูเท่ไปอีกแบบนึงเนาะ แต่สำหรับผมมันอาจจะดูเละๆเนาะ แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ โอเคอยู่ แล้วคันเร่งที่จะใส่ไงมันติดนะครับผม ไม่ยากครับ ก็คือตัดตรงส่วนนี้ออกนะ ตัดออก หรือไม่ก็ เอาคันเร่งใส่เข้าไปข้างในนี้นะครับ ตรงช่องว่างในนี้เนาะ ได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็บิดอย่างนี้เอานะครับ ได้อยู่ เพราะพี่ไม่ได้มือใหญ่ขนาดนี้นะครับ บิดอย่างนี้ก็ได้อยู่ ก็โอเคครับ ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เนาะ ส่วนท้ายนี้เดี๋ยวพี่แปลงเป็นไฟกระพริบเอานะ เนาะ ไฟกระพริบพริบเอา โครงสแมชนะเนี่ย ไม่ใช่โครงเวฟนะครับ อันนี้คือพี่ไล่มาหมดละ นี่นะครับ ไล่ชุดสายไฟ เสียบอะไรเข้าปกติหมดละ อันนี้ของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนะ อันนี้ไฟท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สายตาไฟ สายกล่องเข็มไม้นะครับ แล้วก็สาย เข็มน้ำมันนะครับ เนาะ ก็จะมีต่อประมาณนี้นะครับ ส่วนสายเข็มไม้เนี่ย มันต้องซื้อสายไม้มาใส่นะครับ ดูเอานะ สุดแน่นอนนะจ๊ะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเห็นสภาพเละๆอย่างนี้ <laughs> รีบทำนะครับ แล้วก็บวกกับมีน้องเลยนะ บ้านก็เลยรกนะ อันนี้ก็ถือว่าสุดแล้วแหละนะครับ อันนี้สุดละ ยอมรับว่าสุดละ สุดจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมดูก่อน นี่ เห็นลูกสูบไหม ถ่ายเอานะครับ นะ ให้ดูแค่นี้พอ นะ ดูหอมปากหอมคอพอนะฮะ ก็โอเคครับ ไปก่อนนะครับ โอ้ ก็เดี๋ยวไปก่อนครับ ก็ถ้าชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใน คลิปของวันพรุ่งนี้ถัดไปอีกทีนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม